สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Review บ้านๆกันอีกแล้วนะครับผมอ่านี่ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มารีวิวนาฬิกาสำหรับสายออกกำลังกายสาย healthy หรือสายเทคโนโลยีก็ยังชอบนะครับ นั่นก็คือนาฬิกา Smart Watch นั่นเองนะครับ นี่เลยครับ ผมอยู่กับเจ้า Amazfit นะครับ Bip U Pro นี่ ถ้าพูดถึงชื่อของแบรนด์นี้นะครับ Amazfit คนน่าจะรู้จักนะครับ เป็นนาฬิกาที่แบบใส่สำหรับออกกำลังกายก็ดีนะครับ มีความทนทานกันน้ำได้ด้วยเนาะ แล้วก็ดีไซน์ใช้ได้ แล้วก็คุ้มค่ากับราคานั่นเองนะครับผม อ่ะ มาเริ่มกันเลยกันดีกว่านะครับ มาดูกันที่ packaging ก่อนนะครับ นี่จะเห็นได้ว่าเห็นไหมโอ้มันสวยนะ มันโชว์ตรงนี้นะครับ ว่าไอ้หน้าตาของนาฬิกาสีที่ผมเลือกมาเป็นสีดำอ่ะเห็นชัดเลย ส่วนข้างบนตรงนี้นะครับ นี่ จะเห็นคำว่า Amazfit นะครับผมนะส่วนข้างล่างก็เป็นชื่อรุ่น Amazfit Bip U Pro นั่นเองนะครับ ผมเลือกเป็นตัว Pro นะ เหตุผลที่เลือกเป็นตัว Pro ก็เพราะว่ามันได้ฟังก์ชันที่หลากหลายมากกว่าตัวธรรมดานั่นเอง เพิ่มแต่งนิดหนึ่งผมมาดูกันที่ด้านข้างครับ สเปคนะครับเขาจะเขียนไว้ว่านี่หน้าจอขนาดเท่าไหร่ หนึ่งจุดสี่สาม นิ้วนะครับ เป็นจอสีด้วยอ่านี่ประมาณนี้มี จี พี เอส tracking นะครับ สามารถเอาไปวิ่งได้เนาะ แล้วก็มีวัดค่าเลือดออกซิเจนได้ด้วยเห็นไหมเออดีนะ ราคาไม่เกิน สองพัน ประมาณนะครับ แบตเตอรี่เขาเคลมว่าอยู่ได้ เก้า วันเลยนะ แต่ผมทดลองใช้มาแล้ว เกิน เก้า วันผมบอกเลยอ่าใส่ว่ายน้ำได้ที่ ห้า เอ ที เอ็ม นะครับ นี่ ห้า เอ ที เอ็ม เคลมไว้นะ และอย่างสุดท้ายนะครับ Sleep Quality นะครับ Monitoring นะครับ มันสามารถจับการนอนหลับของเราได้นะว่าเราหลับลึกหรือหลับไม่ลึกนั่นเองนะครับผม เออและอย่างสุดท้ายก็สามารถมีโปรไฟล์นะครับในการเลือกได้ว่าเราจะออกกำลังกายแบบไหน แล้วก็มีอะไรประมาณอย่างนี้นะครับผม อ่าดูกันต่อดีกว่าว่าภายในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะ นี่ผมแกะกล่องให้ดู ด้านหลังก็เป็นภาษาจีนนะครับ เป็นของแบรนด์จีนนั่นเองไม่มีอะไรนะ เป็นภาษาจีน สั่งมาจาก Shopee นะครับ ใน Shopee มันมีของแถมอย่างนึงเออ ผมอยากจะบอกเลยนะ โคตรดี กระเป๋ามี่เว้ย กระเป๋าผ้ามี่ อันเล็กๆ ดูดิ คือผมอะตั้งแต่ซื้อนาฬิกามา ผมไม่ได้หวังเลยนะ หวังกระเป๋า กระเป๋ามันสวย ผมชอบมากเลย ไม่กันน้ำนะ แต่แบบผมพกไปใช้ทำงาน ใช้ไปเรียน ใช้ไปเที่ยวด้วย คือมันดีนะครับใบเล็กๆอย่างเงี้ย เออ สะดวกสบายดี ใส่ของได้เยอะ แก้วน้ำก็ได้ ดีมาก ขายกระเป๋าหรือขายนาฬิกาไม่รู้ <laughs> เอามาแกะกล่องกัน ของที่เขาให้มาภายในกล่องนะครับหนึ่งเขามีฟิล์มกันรอยมาให้ อ่า โอเคเลยนะ กันรอยหน้าจอนาฬิกานั่นเองสองกล่องคู่มือ นี่ข้างในก็มีนี่ครับ คู่มือ ที่เราอ่านกันเป็นประจำอยู่แล้วเนาะเวลาไม่เข้าใจอะไร จะไม่มีภาษาไทยนะครับในนี้ มีภาษาอังกฤษ อิตาเลีย เกาหลี ญี่ปุ่นนะครับ จีน ไม่มีภาษาไทยนั่นเอง เรามาดูสเปคกันคร่าวๆกันดีกว่านะครับ ของเจ้า Amazfit นี่เครื่องนี้เลยเห็นไหมดูดิ จอสีสวยนะ ทัชสกรีนดีด้วย เอ้ยทำเป็นเล่นไปดู เห็นไหม เออ ดูดู นี่นาฬิกานะครับ ราคาไม่ถึงไม่ถึง สองพัน ดู มีการแจ้งเตือนด้วยนะ ทุกแอป แจ้งเตือนได้หมด จะเป็นแอปเกมแอปอะไรได้หมดเลยครับ ผมมองว่า เฮ้ย แม่งโคตรดีอะนาฬิกาแม่งราคาหลักไม่เกินแบบหลัก สองพันอะแต่ว่ารับสายไม่ได้นะ โทรออกก็ไม่ได้ แต่ว่าคุณได้เรื่องของการ tracking จี พี เอส แล้วก็สามารถตามหานาฬิกาได้เวลานาฬิกาคุณหาย มองว่าแม่งโคตรดีอะอ่ะเดี๋ยวผมอ่านสเปคคร่าวๆนะครับ ตามนี้นะ นี่ใน Shopee นะ นี่นี่นี่ ชื่อร้านเขาชื่ออันนี้นะครับเซฟนะครับผมไทยแลนด์เนี่ยมันจะมีแอปของมันด้วยนะละอ่าเป็นแอปเซฟนะครับอ่าแนะนำแอปเซฟก่อน เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับ นี่ เป็นเครื่องหมายรูปซิกมานะครับ เวลากดเข้าไปนะครับ ขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะบอกว่าให้ connect setting แล้วจะมีโปรไฟล์นะครับของตัวเองเป็นรูปต่างๆเลย ทั้งจานจับหัวใจทั้งเอ่อน้ำหนักค่านะครับ บี เอ็ม ไอ นี่แล้วก็มีโหมดต่างๆ วิ่งปั่นจักรยานเล่นบาส เดินว่ายน้ำตั้งนาฬิกาปลุก call in call out ตั้งค่าแอปต่างๆนะครับ ได้หมด แคลอรี่เผาผลาญไปเท่าไหร่ต่อวันนะครับ เออ มีการนับก้าวการแชร์โปรไฟล์ให้กับเพื่อนได้นั่นเอง แล้วยังสามารถตั้งค่าหน้าจอได้ด้วยนะครับ ว่าอยากให้หน้าจอเป็นรูปแบบไหน เอารูปแฟนเราขึ้นก็ได้ รูปหมาขึ้นก็ได้ เออ แต่ใน iOS ผมทำไม่ได้
ไอ โอ เอส ผมทำไม่ได้
แต่ผมเห็นบางคนใน Android เขาทำได้ เออ ผมมองว่าอาจจะเป็นเฉพาะ Android หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าตัวผมเองไม่สามารถทำได้ใน iOS นะ ก็ถือว่าฟังก์ชันที่ให้มาก็โอเคนะ ที่ผมดูๆเนี่ยในราคา สองพัน ที่ใช้ได้นะครับ อ่าจอภาพนะครับเขาเคลมว่าเป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ จอสัมผัสเป็น Multitasking นะครับผม ความละเอียดหน้าจอที่ สามร้อยสองคูณสามร้อยยี่สิบ พิกเซล วัสดุนะครับเป็นโพลีคาร์บอเนตก็คือน้ำหนักเบา แล้วก็เซ็นเซอร์ครับที่ให้มาเป็นเซ็นเซอร์ optical วัดหัวใจได้การเต้นหัวใจ แล้วก็มี gyroscope มาให้ด้วยนะครับ ในการควบคุมและหมุนในการทรงตัว gyroscope นะครับ เหมือนเวลาเราเล่นเกมในมือถือนะครับ แบบว่าพอเราหมุนเปลี่ยนทิศทางใช่ไหมมันจะไปตามทิศทางของมือเรานั่นเองอ่านี่คือการใช้ gyroscope นะครับผมต่อมาเขาบอกว่ามีการจับการเคลื่อนไหว ตรวจจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้ด้วยอ่าแล้วบลูทูธที่ใช้คือเป็น ห้าจุดศูนย์ นั่นเองก็คือค่อนข้างจะประหยัดพลังงานเลยเนาะอย่างสุดท้ายแบตเตอรี่ต่อใช้ต่อเนื่องได้ เก้า วันนั่นเอง ซึ่งผมใช้เกินน้ำหนักอยู่ที่ สามสิบเอ็ด กรัมเบาแน่นอนนะครับผมก็ก็ประมาณนี้เนาะอืมก็รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับใช้เวลาจัดส่งไม่นานด้วยมีผ่อนด้วยนะครับใน Shopee แล้วก็สีที่มีให้เลือกนะครับ มีสีชมพู สีดำ แล้วก็สีเขียวนั่นเองอ่าก็ประมาณนี้ประมาณนี้จากที่ไปใช้งานมาเนาะอีกหนึ่งอย่างนะครับ ข้อดีของเจ้า Amazfit Bip U Pro นะครับนี่คือที่ชาร์จเลยเห็นไหมเป็นแม่เหล็กดูเวลาชาร์จนะ ปาบ จบแน่น ดูดิ แน่นหนามาก ไม่หล่น ถือว่าค่อนข้างแน่นครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับตัวเก่าที่ผมเคยใช้ก็คือหัวเว่ยเนาะ หัวเว่ยตัวนั้นเออมันเป็น ยู เอส บี มันถอดแล้วก็เสียบชาร์จกับอะแดปเตอร์ได้เลยเนาะ ส่วนตัวนี้ก็ ต้องใช้ปลั๊กในการเสียบสายนั่นเองนะครับ ก็ยุ่งยากนิดหน่อยแต่โอเค หน้าตาของเจ้านาฬิกานะครับ จะเห็นได้ว่ามีปุ่มกดอยู่ข้างไม่สามารถหมุนเหมือน Apple ได้นะครับ แต่ถ้ามองไกลๆปิดอยู่ เฮ้ย Apple ปะเนี่ย <laughs> มันเหมือนจริงๆนะครับ มันเหมือน Apple มากดูดิ ถ้าแบบคนมองไกลๆเขาไม่รู้อะเขาก็คิดว่า Apple เปล่าวะ เออ เห็นไหมหลอกเพื่อนได้นะครับ ซื้อของแพงนะครับ เป็นหมื่นมา <laughs> อะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปเนาะ เออ แล้วก็มีฟังก์ชันที่ผมลืมบอกไปคือเวลาฟังเพลงอ่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงจากนาฬิกาได้ เปลี่ยนเพลงจากนาฬิกาได้นะครับผมอ่าก็ค่อนข้างดี ทัชสกรีนก็ลื่นไหลครับ อืม ก็ประมาณนี้ครับ ก็หลังจากที่ใช้งานมาผมรู้สึกประทับใจนะครับ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนผมเมื่อก่อนผมใช้นาฬิกานี้นี่ คาสิโอ นะครับผมนี่เลย ใช้มานานนะครับ อันเนี้ยเรือนเนี้ยตั้งแต่สมัยประถมมัธยมนานแล้วยังเดินอยู่เลย ไม่พังถือว่าทนนะ ถ้าเทียบกับสมาร์ทวอทช์ที่ผมเปลี่ยนมาไม่รู้กี่เครื่องกี่เครื่องละไม่ใช่ไม่ทนนะ หาย <laughs> มันหายแต่ไอ้นี่ไม่หายเลยนะครับ ไม่รู้เพราะอะไรไม่มี จี พี เอส tracking แต่แม่งไม่หายพ่อผมเก็บให้ครับ
พ่อผมเก็บให้ครับ
<laughs> แต่ถ้าไอ้พวกนี้ไม่มีใครเก็บให้ครับ เพราะว่ามันแบบเขาพอเขามองว่ามันมันนี้มันแพงเนาะแต่ว่าผมซื้อมาเนี่ยตอนมันลดราคาครับพันเดียวนี่พันหกแพงกว่าอีกเออแต่ก็อย่างว่าครับมันได้คนละแบบครับคลาสสิกกับแบบทันสมัยเนาะแต่ผมมองเรื่องความทนทานคงทนผมก็ต้องยกให้แบบคลาสสิกนะครับดูเหล็ก ไอ้เหี้ยสแตนเลสหรืออะไรไม่รู้เนี่ยทนมากสนิมสนมยังไม่ขึ้นเลยอะนานแล้วนะใส่เล่นบาสออกกำลังกายนี่ผมแบบบอกเลยว่าแม่งโคตรทนอะชนแล้วตกอีกกระจกไม่แตกทนมากผมบอกเลยนาฬิกาแบบธรรมดาเนี่ยใส่ให้ตายครับมันพังยากเทียบกับนาฬิกาแบบเนี้ยพังง่ายกว่าเยอะเลยอ่าแต่ก็ได้ฟังก์ชันแตกต่างกันเนาะก็ตามราคาอยู่แล้วแล้วก็ตามยุคสมัยนะครับผมอ่า ก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับจากที่ห่างหายกันไปนานเนาะช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยครับก็ทำงานแล้วก็เรียนหนักขึ้นนั่นเองนะครับผมวันนี้ขอตัวก่อนแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องเรานะครับแล้วไว้เจอกันนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ